เอาสิแล้วละจ้า ท้ายต่อหมองมันสีเหลียวโลด <laughs> มันใจไม่ได้โดน อืม มันยังไง
กอยดินยากนะ
อืม มันแห้งหมดแล้วจังมามาอัน จุดเตาเนาะ
เออมันหมังเนาะ
มังจังจุดเตาจ้ะ
แต่มันสุดเด้อเดี๋ยวมันติดไว้มัน
เอา
ดินมันเสียมันสีสุด
ให้มันเชฟก่อนไอ้วะ
เออ หนามเสพก่อน
น้ำเชฟก่อน รอมันแห้งก่อน
มันมันใหม่แต่มันติดก่อนมันคนเลยแห้งมันสุดเด้
มันถ้าติด ถ้าเฮาฝ้าวจุดโดด ข้างในมันใหม่มันสีชูลง
บอกให้มันเจ็ดตัวมันแข็งเนาะ มันแห้งแล้วเขาก็มันจุดมันบ่ยากดอก
แข็ง เออแข็งปก ถ้าแห้งนี่โอ้ยแข็งปกเลยแล้วจากดินโพนผสม
ดินโพนกับหนาดินเก่า
ดินโพนกับหนาดินเก่ามันอายวะ
ดินเก่ามันคือ
อันดำดำดินเก่ามัน
ดินมันสุกแล้วมันบ่ค่อยแตกแค่ไหนดินแห้ง
เนี่ยเดี๋ยวมันแข็ง ยังอันหนึ่ง ยังจะวอห้องหนึ่ง ว่ามันสีเหลียวยังจะวอไว้อยู่เป็นเปียว
โอ้ย เบิดก่อนเนาะ
ว้าย ว่ามันสีเหลียวล่ะ ยังอีกอันหนึ่งจ้ะ ยังอีกอัน ยังอีกคู่หนึ่งล่ะเบิ้งส่ง ไอเอายังอ้อมไปอีกบ่นี่ โบโบแล้วก็แล้วมันบ่
เออก็เสียเด้อ
โบแล้วก็แล้วจ้ะ เอ็นี่นี่
งามลูกตบแต่งไว้เนี่ย
วาดรูปตกแต่งไหวแล้ววะ เตาตั้งแต่ไอ้พ่อพุ่น สมัยพ่อ คือพากันมาเฮ็ดตากแดดตากใน มันก็เฮ็ดน้ำมื้อเช้ามันก็มีเวียกหลายเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมื้อใดมาแต่เช้า ปวดเอวดีแล้ววะ เฮ็ดนี้แล้วเขาไปกินข้าวกับแม่อยู่เรือนกับหลาน ไม่ขี่หินแห่น้ำอยู่ไอ้
โอ้เก็บซ้ำมาปีแล้วเนาะ
<laughs> นี่ยังเป็นก้อนขลอแขลอยู่
แล้วเสียที่มัน
โอ้
เดียดดินที่มันสุกนี่
อืมก็ก็ว่าอยู่ว่ามันเป็นหยังก็เป็นก้อนโคโลแขลอยู่ว่า
นี่มันบ่อยาก
โอ้
มันบ่อยากละลาย
มันเป็นก้อนแข็งคือก้อนหิน
เพราะดินมันสุกเลย ดินมันสุกแล้วนี่ดิน
ดินมันสูงเหรอ เดี๋ยวเมื่อไรสิไปรีวิวหนทางใหม่ให้เบิ่งจ้ะได้ทางใหม่ ราคาได้ทางใหม่ผู้ใดขี่ก็โอ้ยแบบแปดแสน
อันตรายเด้อ
อันตรายแล้ว นัด บ่ใหม่อยู่ก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ ก็ย้อนใหม่ ขี่รถปานว่านั่นรถ เก็บรายละเอียดแล้วจ้ะตอนนี้
ไปแล้ว
เริ่มเก็บรายละเอียดแล้ว
บานเสียบใบใบ
อืม ป้าไปคุรูคีรียังขี่รถบ่
บ่เหลือกูกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ เป็นตกแต่งอยู่
บ่ปะโลเพิ่นว่าสิปาไว้เป็นห้อยมือหลุดหลุดดีๆจังสิบ่แล้วว่าเรากำลังตกแต่งอยู่ กาบมันกองอยู่ก้นเพิ่นน่ะมันเสียวลง ให้หน้าจ้าเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ย
อันนี้ก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยคือกันเด้อ
สิไปสมกับใบไม้
สิไปสมกับใบไม้เดี๋ยวเมื่อใดสิพาลง
ไปเบิ่งไปเบิ่ง มีสูตรส่วนผสมอยู่
มันมีสูตรส่วนผสมมันอยู่แล้ววะ จ้ะเพราะว่าถ้าเอาไปดังมันก็เป็นเป็นขี้เถ้าซื่นนะ บ่ค่อยอันนั้น แดดเนี่ย ภาพอาจสิ แจ้งเนี่ยก็แจ้งละมัน ยามกลางเว้นเนาะ ไอ้ไปเอาดินอีกอยู่บ่นี่ โอ้พอแล้ว เฮ็ดเองใส่เองบ่ได้ขายจ้ะเฮ็ดใส่ในครัวเรือนประหยัด คนเอาถ่าน ย่านก็ว่าคนบ่เอาถ่าน